ต้นนี้คือต้นผักเบี้ยหินนะคะ และอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้ ต้นนี้ก็คือผักขมหิน วัชพืชสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้นะคะ มีคนสงสัย กังขา สอบถาม สับสนกันเข้ามามากเลยค่ะ ว่ามันแตกต่างกันตรงไหน วันนี้ดาด้าจะพาไปดูนะคะ เกี่ยวกับข้อแตกต่างว่าแตกต่างกันตรงไหน ชนิดนี้นะคะก็คือผักเบี้ยหิน ความแตกต่างระหว่างผักเบี้ยหินกับผักขม ผักเบี้ยหินดูลักษณะใบนะคะ ใบของเขาจะออกค่อนข้างที่จะกลมนะคะ กอของเขาก็จะแผ่ราบไปกับดิน ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่กันแน่นนะ และการออกดอกของเขา ดอกของเขานะคะ จะออกตามเขาเรียกอะไรซอกใบ ส่วนผักขมหิน ลักษณะลำต้นของเขา ช่อดอกจะชูตั้งขึ้นมานะคะ ไม่แบนราบขนานกับดินเหมือนกับผักเบี้ยหินนะ แล้วก็ ดอกของเขาจะเป็นออกสีชมพู เมล็ดของเขาจะมีลักษณะเหนียวๆติดเสื้อผ้าติดกางเกง อันนี้คือผักขมหิน และใบของผักขมหินนะคะ สังเกตดูนะ ลักษณะขอบใบจะยักๆ ปลายใบจะแหลมๆ ก็จะคล้ายๆใบโพหรือว่ารูปหัวใจนะคะ สังเกตดูให้ดี วันนี้ก็เอาทำคลิปมาให้ดูนะคะ เกี่ยวกับข้อแตกต่างของวัชพืชทั้งสองชนิด ก็คือผักเบี้ยหินแล้วก็ผักขมหิน ดูกันให้ละเอียดดูกันให้ชัดๆแล้วนำกลับไปแยกกันนะคะ ส่วนสรรพคุณทางด้านสมุนไพรของทั้งสองชนิดนี้ สรรพคุณก็ใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือช่วยบำรุงเลือดลม บำรุงร่างกายนะคะ แก้อาการอ่อนเพลีย แก้โรคไตได้ ส่วนสรรพคุณอย่างละเอียดก็กดเข้าไปดูคลิปเก่าๆของดาด้าย้อนหลังได้นะ ดาด้าทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วค่ะ